สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ งานกึ่งกำไลน้ำหนัก 1 บาทนะคะ เข้าใหม่เลย นี่นะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นงานขั้นพิกุลนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นขั้นกลมๆนะคะ แล้วก็งานพิกุลข้างๆนะคะ ตัวลายกึ่งกำไลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นงานพ่นทรายจิกลายเล็กน้อยนะคะ งานกึ่งกำไลใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ คล้ายๆสร้อยข้อมือแล้วก็เป็นกำไลเลยค่ะ กึ่งกำไลแบบที่2นะคะ งานนี้ก็จะเป็นงานขั้นนะคะ ขั้นตุ้มแล้วก็มีนาขั้นตุ้มนะคะ สลับกันนะคะ ตัวลายก็จะเป็นงานพ่นทรายอีกเช่นกันนะคะ จิกลายแล้วแต่ลวดลายนะคะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลย ตัวนี้นะคะจะมีห้อยตุ้งติ้งหัวใจด้วยนะคะ บางคนชอบแนวแบบหวานๆเล็กๆนะคะ ประมาณนี้เลย ที่3นะคะ งานกึ่งกำไลนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานตุ้งติ้งนะคะ ห้อยหัวใจดาวนะคะ ตัวเรือนข้างๆนะคะ ก็จะเป็นขัดเงานะคะ แล้วก็สลับด้วยการเป็นพ่นทรายนะคะ ก็ค่อนข้างเล่นไฟเลยนะคะ ค่ะ หวานๆน่ารักนะคะ น้ำหนัก1 บาท ใส่ออกมาก็จะแบบนี้เลยค่ะ ก็จะห้อยตุ้งติ้งออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ต่อมานะคะ แบบที่4นะคะ ก็จะเป็นงานกึ่งกำไลนะคะ ตัวลายข้างๆนะคะ ก็จะเป็นงานขัดทราย ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นงานอัดฉีดหัวใจนะคะ3ดวงแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้จะเข้ามาวงเดียวนะคะ รีบจองกันเลย มานะคะ งานกึ่งกำไลแบบที่5นะคะ จะเป็นงานเพ้นตรงกลางนะคะ แล้วก็เป็นหัวใจดวงโตตรงนี้เลยนะคะ ขัดทรายเล็กน้อยนะคะนี่นะคะ งานกึ่งกำไลตัวนี้น้ำหนัก1 บาทนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นตะขอนะคะ บิดเข้าบิดออกนะคะ นี่นะคะ บางคนไม่ชอบงานกำไลเพราะว่าอาจจะกลัวหลุดนะคะ แต่งานกึ่งกำไลก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หวานๆน่ารักน่ารักสำหรับข้อมือเล็กๆนะคะ ประมาณ 15.5 ถึง 16 ใส่ได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบที่6นะคะ แบบนี้เราเปลี่ยนจากแนวหวานเป็นแนวแบบเท่ๆกันบ้างนะคะ ต้อนรับปีมังกรนะคะ อันนี้จะเป็นมังกรคาบแก้วนะคะ ตัวกำไลข้างๆนี้จะเป็นงานเกลียวนะคะ สลับเงากับพ่นทรายนะคะ ตัวลูกแก้วก็จะเป็นงานพ่นทรายนะคะ บางคนไม่ชอบแนวหวานๆก็จะเป็นแนวนี้นะคะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ที่7นะคะ เราก็ยังอยู่ในลายมังกรอยู่นะคะ แต่ว่าลายนี้จะเป็นมังกรเกี้ยงทั้งวงนะคะ เงาทั้งวงแบบนี้เลยนะคะ เป็นมังกรคู่นะคะ หันหน้าชนกันนะคะนี่ค่ะกึ่งกำไลก็จะมีตะขอตรงนี้ข้างหลังนะคะ บิดเข้าบิดออกนะคะ เวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลย บางคนชอบงานเรียบๆเกี้ยงๆนะคะ วงนี้ต้องจัดแล้วนะคะ ลายนี้ค่อนข้างสวยเลย ที่8นะคะ แบบนี้ใครได้ยินเสียงบ้างเอ่ย อันนี้จะเป็นงานกระพวนนะคะ เกี้ยงรอบวงนะคะ เงานะคะ รอบวงเลยนะคะ นี่ค่ะ จะมีเสียงด้วยนะคะ กระพวนจะเป็นตุ้งติ้งตรงกลางนะคะ เวลาใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ น่ารักกุ๊กกิ๊กค่ะ งานชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นที่9นะคะ ก็จะเรียกว่างานกึ่งกำไลอีกเช่นกันนะคะ สวยวาวเลยนะคะ งานนี้จะเป็นงานคล้ายๆไพลินมูนนะคะนี่ค่ะ จะเป็นนี้นะคะ ก็จะกิ้งกิ้งรอบวงเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานทองล้วนนะคะ แล้วก็จะเป็นตะขอด้านหลังอีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นงานขายดีเลยนะคะ ทั้งสร้อยข้อมือหรือจะเป็นงานกึ่งกำไลก็ขายดีค่ะ นี่นะคะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลย น้ำหนัก1 บาทนะคะ วงนี้ นะคะ งานกึ่งกำไลช่วงนี้ก็จะเป็นแบบแนวแข็งๆหน่อยนะคะ คล้ายๆกำไลค่ะ แต่ว่าจะข้อดีก็คือจะเป็นตะขอด้านหลังแบบนี้นะคะ แต่พอใส่ออกมาแล้วก็จะเหมือนงานกำไลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขัดเงาวาวทั้งเส้นแบบนี้เลยนะคะ